รุกในประเทศไทยเนี่ยในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านนะคะกัมพูชาลาวฟิลิปปินส์จีนก็ไปสิ่งที่ประเทศไทยจำเป็นจะต้องนึกถึงคำนึงเอาไว้เนี่ยมีอะไรบ้างอะคะถ้าเกิดว่าเขาเองก็แผ่ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อืมอันนี้ ครับ ใช่ ใช่จริงๆอันนี้เป็นโอกาสด้วยนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับว่าธุรกิจนวัตกรรมยุคใหม่ยกตัวอย่าง Alibaba นะครับ เจ ดี ดอท คอม รุกมาไม่ใช่แค่ในไทยนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านเยอะมากในอาเซียนที่ Lazada ไปเยอะ เจ ดี ดอท คอม คุณริชาร์ดลิวก็มาเมืองไทยแล้วไปหลายๆประเทศมาเลเซียไปฟิลิปปินส์แจ็คหม่าก็เหมือนกันไปฟิลิปปินส์มาเลอินโดเวียดนาม เราต้องมองเลยว่าในอาเซียนต้องคุยกัน ว่าจะทำกฎยังไงในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆกฎด้านอีคอมเมิร์ซคุณจะเก็บภาษียังไงเป็นเรื่องสำคัญมากครับเพราะบริษัทเหล่านี้เนี่ยมาทำธุรกิจธุรกรรมในบ้านเราและในอาเซียนเนี่ยเสียภาษีน้อยมากแล้วกอบโกยเงินรายได้ไปสูงมากนะครับแน่นอนผมไม่เถียงว่าเขามาช่วยเราในการที่ให้บริษัทขนาดเล็กขนาดย่อมอย่างในอีสานบางคนเนี่ยขายรองเท้าแตะเนี่ยสามารถขายรองเท้าแตะได้ไปจนถึงลาตินอเมริกาถึงเปรูได้อันนี้คือข้อดีแต่ในทางกลับกันเขาจ่ายภาษีเท่าไหร่ครับอาจารย์ทราบไหมครับว่าบริษัทอย่าง ไลน์ เนี่ยเสียภาษีปีที่แล้วเนี่ยกี่บาท
เออไม่รู้อะไม่รู้
ให้เนยทายเล่นๆดูทาย
เยอะนะคะก็น่าจะร้อยล้าน
ร้อยล้านบาท
ไม่รู้เลยครับจริงๆ
ศูนย์บาท
จริงเหรอคะ
Google เสียแค่ สามแสน บาท
โอ้
เพราะฉะนั้นกำไรที่เขาได้เนี่ยเขาเรียกว่าไปไป book ต่างประเทศคือเอากำไรออกไป จ่ายในที่ภาษีที่ถูกส่วนหนึ่งคือเขาไม่ต้องการจ่ายภาษีซ้ำซ้อนก็คือว่าเขาจ่ายภาษีเต็มที่ในอเมริกาอยู่แล้วประเทศแม่เขาก็อ้างว่าเขาจะจ่ายทำไมในประเทศที่เขามองเหมือนการเป็นการส่งออกสินค้า ก็อันนี้คือปัญหาที่เราต้องดูว่าแล้วมันแฟร์ไหมในการแข่งขันอย่างเรื่อง แวต ถ้าอาจารย์โฆษณากับรายการเติมมุมคิดอาจารย์ต้องเสีย
อืม
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ร้อยต้องจ่ายร้อยเจ็ดแต่ถ้าอาจารย์โฆษณาผ่าน Facebook หรือ Google อาจารย์ไม่เสีย แวต
เพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน
ไม่เสียเจ็ด ไม่ มันไม่มีการ report ไม่มีการอะไรกันเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นช่องว่างที่ผมว่าทางสสคกระทรวงคลังพยายามจะปิดอยู่แล้วมันเกี่ยวกับทุกประเทศในอาเซียนครับไม่ใช่แค่ในไทยทางอินโดเขาบอกเลยว่าเขาเอาปืนไปจ่อหัว Google แล้วบอกเลยว่าคุณต้องติดภาษีเราเท่านี้คุณจ่ายมาเท่านี้ไม่งั้นคุณต้องเลิกทำกิจการ
โอ้
Google ต้องต่อรองกันจน Google ยอมจ่ายอันนั้นก็เป็นแนวโหด
ขอเติมมุมคิดประเด็นนี้ที่ว่านะครับผมผมเป็นห่วงเหมือนคุณปริน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคนี้หรือในทั่วโลกเนี่ยรัฐควรจะต้องจับมือกัน ไม่อย่างนั้นคุณเอาไม่อยู่หรอกครับกับ ไลน์ กับ Google กับ Facebook พวกนี้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ในโลกนี้มันอยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้แต่ถ้าเราจับมือกันเพื่อที่จะทำกฎระเบียบเรื่องภาษีให้มันให้มันเรียบร้อยมันก็น่าจะพอจะช่วยได้